สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ แบบคู่คี่แล้วก็แบบสูตร เลขผสมนะคะ อาจารย์วางแบบสามตัวไปให้แล้ว ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยล่างแบบสี่ตัวกันบ้าง อาจารย์จะวางให้ด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งเราใช้หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกแปดคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกสองแล้วก็บวกสี่จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัว สูตรที่สองเราจะใช้สิบล่างบวกกับเก้ามีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสาม มีการบวกเลขเก้านะคะแล้วก็เลขแปด ซึ่งเป็นตัวคงที่เดี๋ยวเราทำไปทีละงวด ทีเดียวสองสูตรเลยแล้วก็หาตัวชนนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดงวดที่ออก หกหนึ่งนะหกหนึ่ง ตัวใหญ่ๆไปเลยนะเดี๋ยวสไลด์เอานะคะ เดี๋ยวสไลด์ดูเพราะว่ามัน อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่หกงวดเองนะคะงวดที่ห้า เออเป็นงวดที่แล้วแล้วงวดที่หกจะเป็นงวดปัจจุบันตามนี้ เดี๋ยวเปิดใบตรวจมาก่อนนะคะงวดที่ออกหกหนึ่ง หกหนึ่งงวดนี้เนาะเราจะทำให้ออกหกหนึ่งเราจะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะก็คือหนึ่งใบนี้งวดที่ออกเก้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดมาเป็นแนวทางของสูตร สูตรค่อนข้างง่ายนะคำนวณไปด้วยกันเลย หน่วยบนนะคะก็คือเลขแปดหน่วยล่างเลขเจ็ดแล้วก็บวกกับแปดคงที่ เดี๋ยวอาจารย์ใส่เลขแปด ไว้ทุกงวดเลย จะได้ไม่ต้องหยิบอีกนะแล้วก็ ฝั่งนี้ก็คือเลขเก้า ทุกงวดเลย คือตัวคงที่อ่ะบวกแปดบวกเก้า ทำการบวกกันเลย แปดกับแปดเป็นสิบหก หกกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดแล้วก็บวกสี่เป็นสิบเอ็ดแนวทางของเลขคี่นะคะ เนี่ยเลขคี่นะสูตรต่อมาเราคำนวณสูตรที่สอง เอ่อเอาตัวที่เป็นหลักสิบล่างนะคะเลขเจ็ดมาตั้ง บวกกับเก้าเป็นตัวคงที่เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หก เจ็ด แปด แปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดนะ แปดและเก้า สิบ สิบเอ็ดนะได้ตัวนี้ แล้วเราก็ดูสองสูตรนะมันจะชนที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง ผลออกนะ มาที่หกหนึ่ง นี่ค่ะ ทั้งสองสูตรมีตัวชนอยู่สองตัว เรามาเน้นที่ช่องนี้นะคะ ช่องชนเป็นหลักเลย นี่ค่ะ ต่อไปนะอาจารย์จะเลื่อนแล้วก็มาคำนวณงวดที่สองต่อ งวดที่สองงวดที่ออก หกหนึ่ง หน่วยบนเลขหก หน่วยล่างเลขหนึ่ง อันนี้หกเก้าหกนะ แล้วอันนี้หกหนึ่ง แล้วก็แปดคงที่ หกกับหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดกับแปดก็เป็นสิบห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดกับสองเป็นเก้า เก้ากับสี่เป็นสิบสาม ได้ห้าเจ็ดเก้าสามแนวทางของเลขคี่ สูตรที่สองเริ่มจากตรงนี้นะคะ เราก็มาดู สิบล่างเนี่ยออกหกหนึ่งก็เอาเลขหกมาตั้ง บวกกับเก้าเป็นสิบห้า ห้านะ บวกหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดกับสามเป็นสิบ ออกห้าเจ็ด อ่าไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม ตัวชนนะคือห้ากับเจ็ด ออกแปดเจ็ด นี่มีตัวชนอยู่สองตัวเองนะ เน้นนะที่ติดดาวนี่คือ เจ็ดกับหนึ่งออกหกหนึ่ง ห้ากับเจ็ดออกแปดเจ็ด ต่อมาสไลด์ไปทางซ้ายมือก่อนแล้วเราก็มาดูงวดที่สาม งวดที่สาม งวดที่ออกแปดเจ็ด หน่วยบนแปดเก้าแปดก็เอาเลขแปดมาตั้ง หน่วยล่างแปดเจ็ดก็เอาเลขเจ็ดมา แล้วก็แปดคงที่ แปดสองสิบหก หกกับเจ็ดก็เป็นสิบสาม สามห้าเจ็ดหนึ่ง เหมือนกับงวดนี้เลยนะคะ ก็สามห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็มาดูคำนวณสูตรที่สอง แนวทางของเลขคี่นะ สูตรที่สองเราก็จะใช้ เอ่อ เลขแปดนะ มาตั้งเลย หลักสิบล่าง บวกกับเก้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เก้ากับสามเป็นสิบสอง เจ็ดแปดเก้าสอง ดูตัวชนนะ ชนตัวเดียวนะคะ ที่เป็นเลขเจ็ด อันนี้เลขคู่หมดเลย มีเลขเจ็ดตัวเดียวนะ ออกมาที่ สามเจ็ด งวดที่สามนะ อ่า แม่คะ สามงวดแล้ว อาจารย์จะเลื่อนมาทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็ดันขึ้นไปนะคะ เป็นงวดที่สี่ งวดที่สี่ งวดที่ออกสามเจ็ดก็มีหน่วยบนเลขห้า ตัวนี้ออกหนึ่งสี่ห้า หน่วยล่างก็เลขเจ็ดนะ ออกสามเจ็ด แล้วก็แปดคงที่ เจ็ดกับแปดเป็นสิบสอง สองกับแปดก็เป็นสิบ ศูนย์ สอง สี่ สี่บวกสี่เป็นแปด อ่า ได้ศูนย์ สอง สี่ แปด แนวทางของเลขคู่นะคะ ต่อมาเราคำนวณสูตรนี้ อ่า เลขสามเนาะที่เป็นหลักสิบล่างมาตั้งเลย สามกับเก้าก็เป็นสิบสอง สอง สาม สี่ สี่กับสามเป็นเจ็ด ได้สอง สาม สี่ เจ็ด อ่ะ ตัวชนนะ สองตัวชนสองกับสี่ แนวทางของเลขคู่นะ มีเลขสองกับเลขสี่ สองตัวนี้ ออกมาที่สอง สอง นี่ค่ะ มา ต่อมาเราก็มาดูงวดที่ห้า ทำเดือนเดิมนะงวดที่ออกสองสองเปิดไปก่อน หน่วยบนสองห้าสองก็เลขสองมาหน่วยล่างสองสองก็เลขสองมาแปดคงที่เป็นสิบเป็นสิบสอง สองสี่หก หกกับสี่เป็นสิบ อ่าเราได้สองสี่หกศูนย์ก็คือแนวทางของเลขคู่นะคะ ต่อมาเราเอาหลักหน่วยล่างเลขสองบวกกับเก้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามกับสามเป็นหก หนึ่งสองสามหก ออกมาที่ ห้าสอง มีตัวชนสองตัวนะคือสองกับหกเอ่อเลขคู่ใช่ไหมก็มีเลขสองกับเลขหกนอกนั้นเป็นเลขคี่นะ ห้าสองสูตรนี้เราก็เข้าอยู่นะเราก็ตามต่อเลย อาจารย์พยายามตามของเก่าๆให้นะคะประมาณนี้ต่อมาเราก็คำนวณต่อเลยนะคะ ยิงนะคะงวดที่แล้วอาจารย์ให้ไปอย่างชุดเดียวนะคะชุดเด็ดเด็ดเด่นเด่นเลยคือสองห้าห้าสองแล้วก็มีห้าเจ็ดห้าหกนะเป็นตัวกัน ตามนี้แหละอันนี้เรามาดูงวดนี้งวดที่หก เราเรียนหลายสูตรนะแล้วเราก็จะสามารถชอบสูตรใดสูตรหนึ่งแค่สูตรเดียวเท่านั้นเพราะเราต้องการสองตัวล่างแค่สองตัวคือคือเลขอะไรกับเลขอะไรมาผสมกันนะ หน่วยบนนะคะเลขห้าตรงนี้ออกแปดเก้าห้าหน่วยล่างห้าสองก็เลขสองมาแล้วก็แปดคงที่เป็นสิบเป็นสิบห้าได้แนวทางของเลขคี่นะคะ เมื่อสักครู่นะแนวทางของสูตรคู่คี่แบบสามตัวเป็นเลขคู่นะ อันนี้เป็นเลขคี่นะเอาอยู่ที่คนชอบแล้วเรามาจับสี่ตัวกับสี่ตัวเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้นะสามตัวกับสามตัวนะได้เลขคู่นะอันนี้เลขคี่ต้องเป็นตัวยืนใช่ไหมเราก็เอาหลักสิบล่างที่เป็นเลขห้ามาตั้ง บวกกับเก้าคงที่ก็เป็นสิบสี่ สี่ห้าหก หกกับสามเป็นเก้า สี่ห้าหกเก้าตัวชนนะคะ อ่ะมันเป็นเลขคี่ใช่ไหมเราก็ไม่เอาเลขคู่ไปนะแล้วมันก็เป็นเลขคี่เก้ากับห้าเพราะฉะนั้นมีทั้งเลขคี่แล้วก็เลขคู่นะสรุปแล้วมีอยู่แค่ สามตัวนะสามตัว แต่ตัวอาจารย์เองก็ชอบอยู่ประมาณสองตัวนี่แหละนะ อ่ะถ้าเป็นสองตัวนี้อาจารย์จะชอบตัวนี้มากกว่านะคะเลขเก้า มากกว่าเลขห้าแต่ใครจะเอาหมดนี่ก็ได้นะ นี้นะ รอผลเลยนะ สูตรนี้จะเป็นเลขคี่นะคะเพราะตัวนี้มันเป็นเลขคี่เราก็ต้องเอาเลขคี่เป็นหลักนะ ใครจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะ อ่าสองเดี๋ยวนะสองสามหกหกก็เป็นสิบเอ็ดสองห้าก็เป็นเจ็ดอ่ะไม่มีตัวดับแล้วก็มีตัวเลขสี่เนี่ยที่เป็นดับขาดล่างก็จะมีห้าหกเก้าก็พอกันเลยค่ะท่านผู้ชม เสมอตัวนะ นี่ได้ห้ากับเก้ารอผล ตรงนี้เลย Me De Channel ขอฝากช่องไว้นิดนึงก่อนที่จะลดหน้าจอมาดูแนวทางของเลขที่เราคำนวณมาได้ Me De Channel แล้วถ้าเกิดเราจับชุดนี้นะมันก็จะจับได้ ใกล้ๆนี่แหละสาม เก้า หลักสิบมันมีสามกับสี่นะ อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเลขสามนะสามสามเก้าแล้วก็สามห้า เพราะว่าสอง เออเลขสี่ของอาจารย์ดับดับขาดระยะดับระยะยาวนะดับระยะยาว สองตัวนี้ จะมาตัวไหนจะมาสูตรไหน นี่ ใครจะไปตามแนวทางของเลขคู่ก็ได้นะหน่วยล่างมีทั้งเลขคู่เลขคี่นะถ้าเลขคี่ก็สองตัวนี้แหละจะเด่นที่สามเก้า แล้วลองที่สามห้า ส่วนสูตร เลขคู่นั้นมีตัวเดียวนะ ไปดูกันเอาเองนะว่าได้เลขอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอ โดยประมาณแล้วแค่นี้นะ แค่นี้พอนะคะ เอาสำหรับแนวทางของหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่นี้มีทั้งเลขคู่นะคะก็คือแบบสามตัวจับชนกันได้ตัวเดียวอันนี้เลขคี่นะจากสี่ตัวกับสี่ตัวจับชนกันตัวเลขเท่ากันจะได้ไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกันนะคะมาดูกันว่าหลักหน่วยล่างสำหรับงวดวันที่สองมกราคมนี้จะเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่ก็ชอบไปทั้งสองทางเลยก็ได้ทั้งคู่ทั้งคี่คู่มีหนึ่งตัวคี่มีก็เนี่ยสองตัวนี้นะคะอาจารย์ก็ฟันให้ที่ตัวดาวนี่ก็คือสามเก้านะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ